สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่เองนะคะ ก็ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะคะ ที่ยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐานลายมือโงเห้งนะคะ รวมไปจนถึงโหราศาสตร์และไพ่ออราเคิลนะคะ และก็วิชาที่ ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ ก็เป็นวิชาที่อาจารย์มีความภาคภูมิใจ แล้วก็เลี้ยงชีพตัวเองถึงไม่มีงานมีงาน หรือยังไงก็ตาม แก่ตัวไปจะลำบากยังไงตามอาจารย์เชื่อว่าอาจารย์ไม่ลำบากเหตุผลเพราะอาจารย์มีวิชานี้ติดตัวค่ะนะคะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับวิชาดาวนำโชคกันเอาดวงดาวของวันนั้นที่เข้ามาแล้วเกิดอะไรขึ้น ดาวตัวนี้ให้คุณภาพอย่างไร และตัวดาวตัวเนี้ยส่งผลให้เจ้าชะตาน่าสนใจขนาดไหน หาดาวเด่นได้ยังไงเพราะเลขเด็ดตาทิพย์เข้ามาจากเล่มนี้ค่ะนะคะ บอกได้เลยว่าสุดยอดนะคะ อยากเรียนเข้ามาค่ะนะคะ แล้วก็ เป็นวิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจใช้ความรู้ประสบการณ์จากการเป็นหมอดูมาเนี่ย ถึง 17 ปีย่างจะเข้า 18 แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าศาสตร์ตัวนี้ไม่เคยทิ้งอาจารย์เลย แล้วก็เลี้ยงชีพอาจารย์ได้มาถึงจนถึงวันนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสูตร1ค่ะนะคะ หลายท่านที่นำสูตร1ไปใช้สูตร2ไปใช้แล้วมีความรู้สึกว่า ไม่โอเคอ่ะฉันไม่เข้าใจ <laughs> ทำยังไงดีเนาะประมาณนั้นนะคะ ก็แนะนำว่า เข้ามาเรียนค่ะนะคะ เพราะว่าสูตรเนี่ยอาจารย์ให้ฟรีอยู่แล้วเนาะแต่วิธีการใช้ใช้อย่างไรประกอบ มันมีเทคนิคหรือทริคของมันนิดนึงเองอะค่ะนะคะ เพียงแค่คุณเข้ามาเรียนค่าเรียน 2,000 บาทค่ะนะคะ ค่าเรียนก็ถูกถูกนะคะ กับความร่ำรวยที่ใช้ได้ตลอดชีพมันคุ้มแสนคุ้มนะคะ เข้ามาเรียนเถอะค่ะ รับรองว่าไม่เสียดายกับความรู้ที่อาจารย์มอบให้นะคะ หรือจะเป็นวิชาอื่นๆมากมายก็เข้ามาเรียนได้นะคะ อยากรู้ความรู้ แต่ช่วงนี้อาจารย์ยุ่งนิดนึงเลยออกช้านิดนึงหลายท่านก็สอบถามเข้ามา ต้องขอโทษด้วยบ้านเพิ่งจะเสร็จนะคะ แล้วก็ วันที่26เนี่ยอาจารย์จะบวงสรวงนะคะ บูชาเทพแล้วก็ บวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางพระภูมินะคะ ก็เลยยุ่งนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเสร็จอาจจะรายการเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางละนะคะ เห็นไหมยุ่งนะคะ แต่ก็พยายามสละเวลาหาเวลาทุกอย่างมาช่วยเหลือ ทุกๆคนรวมถึงทุกๆท่าน แล้วก็ขอบคุณเหล่า VP ทุกๆท่านด้วยที่เมตตานะคะ เชื่อมั่นในตัวอาจารย์เนาะนะคะ ก่อนอื่น ก็จบไปแล้ว <laughs> อ้ออีกอันนึงค่ะ เลขเด็ดตาทิพย์ปี 68 ตอนนี้คลอดแล้วนะคะ ท่านใดอยากได้ก็ขอแนะนำได้เลยนะคะ ใน1เล่ม 1เล่มเนี่ย ค่อนข้างเข้าเยอะมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงของสิ้นปีอะค่ะเอาปีใหม่เลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาสรุปเลขกันนะคะว่า เลขเข้ามากน้อยขนาดไหนแต่บอกได้เลยว่าน่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นเลขงวดนี้นะคะจัดให้เป็นพิเศษเลยก็จะมีเลขเน้นให้นะคะมีเลขเน้นให้เลขกันให้นะคะตัวเลขก็จะน้อยลงนะจะประมาณนี้เนาะในราคาเล่มละ 2,999 บาทนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะหรือท่านจะติดต่อที่เบอร์ไลน์เดิมก็ได้นะคะ635915ได้เช่นเดียวกันค่ะนะจ๊ะ โอเคช่วงนี้เรามาดูผลงานกันก่อนนะคะผลงานของเลขดับล่างนะคะงวดนี้ออก38ก็ถือว่าเอาอยู่นะคะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นบอกเลยค่ะดับเอาอยู่นั่นอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะนะขออนุญาตวางละนะคะสำหรับเลขดับบนนะคะอุ้ยแม่หก <laughs> เลขดับบนม้วนนี้ออก21ต้องบอกเลยว่าด้วยความเป็น21อ่ะอาจารย์ไม่ชอบจากสถิติออกมาเนี่ยตอนนี้คงใส่ต้องลบสถิติลงแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มาบ่อยเหลือเกินมา2งวดละเดือนปีนี้ไม่ใช่เดือนนี้ปีนี้ค่ะมา2งวดแล้ว21เลยทำให้เลขดับบนเอาไม่อยู่ค่ะนะคะงวดนี้ดับอะไรก็ตามคลิปไปได้เลยเนาะนะคะแล้วก็ อันนี้สุดฮิตของเราค่ะเลขเด็ดตาทิพย์เนาะเป็นตัวแรกเลยนะคะ2อะไร2 1จานพูดจริงเหรอจริงค่ะไปถอยคลิปของงวดที่แล้วดูได้เนาะประมาณนั้นนะคะ2 1เนาะเข้าเต็มๆไม่ได้เข้า2ตัวค่ะ2 2 1 2 2 1นะคะบอกได้เลยว่า สุดติ่งค่ะนะอ่ะขออนุญาตวางแล้วนะ แล้วก็เลขพุ่งเพชรค่ะไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะนะคะพุ่งเพชรบอกว่าเด่น2ค่ะนะคะเด่นของเราก็คือ5 2 4เด่น2ค่ะ2อะไร2 1ค่ะเต็มเต็มอีกแล้วนะจ๊ะ งวดนี้เลขออกอะไรตามคลิปไปเลยนะคะสำหรับสูตร1นะคะงวดนี้ก็บอกได้เลยค่ะว่าเอาไม่อยู่เพราะว่าสูตร1เรามีทั้งหมด2สูตรนะคะสูตร1กับสูตร2สูตร1นะคะเบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรเอาไม่อยู่ค่ะนะคะเพราะเราตัดตัวเลขให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อที่คุณจะได้เลือกเล่นได้อย่างสบายใจเพราะใน1ล็อกจะมีประมาณ 10-15 ตัวเท่านั้นนะคะจะไม่เยอะไปกว่านี้เนาะแต่ถ้าสูตร2จะเยอะนิดนึงนะคะไม่หวั่นแม้หวั่นมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่ไม่ว่ามันจะออก9 9 9 9อย่างนี้ก็ได้ค่ะออกหรือจะ9 9 9 7อย่างนี้ก็ได้ค่ะนะรับรองว่าออกแน่นอนนะคะ ต้องเป็นสูตร2เท่านั้นนะแล้วงวดนี้ค่ะเป็นหวยสัญจรที่เชียงใหม่ดังนั้นสิ่งที่จะต้องระวังอันอย่างยิ่งยวดเลยก็คือระวังเบิ้ลหาม1เบิ้ลหามเบิ้ลหาม เลขเก่ากลับมา3อย่างค่ะ ไม่เบิ้ลไม่หามเลขเก่าจะกลับมาให้ระวังมากๆนะคะให้ระวังเนาะนะคะส่วนสูตร2นะคะเราได้เลข2มาไปดูที่ล็อก2ค่ะหวยออก2 2 1อย่างนี้ค่ะจริงหรือไม่ตามคลิปไปดูได้เลยว่าจริงค่ะนะอ่ะโอเคไม่ใช่ตามคลิปผู้ผิดค่ะไปดูในโพยสูตร2ได้เลยนะคะสูตร2จะเป็นแนวนอนเนาะ ต่อไปค่ะ ทักษาพารวยค่ะงวดนี้นะคะส่วนของทักษะเนี่ยจริงๆในสูตรของอาจารย์มีนะแต่ว่าอาจารย์ตัดทิ้งเพราะอาจารย์ไม่ชอบ <laughs> บอกแล้วนิสัยไม่ดีนิสัยต้องเปลี่ยนความคิดตัวเองถ้าเอาทุกตัวที่มันในสูตรอะค่ะกระดานตรงเนี้ยมันจะไม่พอนะคะอาจารย์เลยต้องตัด นะคะประมาณนั้นเนาะ ก็ไปเข้าในส่วนของออมสินค่ะนะคะ5995ล่างนะคะแล้ว68บนนะคะแล้วก็75ออมธกสค่ะนะจ๊ะ เนาะ เรามาดูในส่วนของงวดนี้นะคะงวดของวันที่1 ธันวาคมนะคะวันอาทิตย์อาจารย์ให้10 11 14 19 90ค่ะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า Devil เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะไม่เคย ยอมคนง่ายๆยอมหักไม่ยอมงอเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงถ้ารักใครรักจริงรักปักใจนี่นะคะรักผิดรักถูกก็รัก <laughs> นะคะประมาณนั้นแต่ถามที่เรื่องของโชคลาภบอกได้เลยว่าโดดเด่นลองดูนะคะให้ดูในเลข1กับเลข5เข้าไปร่วมกันนะคะจะมีโชคลาภเกิดขึ้นเนาะนะคะต่อไปค่ะคนวันจันทร์20 25 27 28แล้วก็29นะคะได้ไพ่ของคำว่า The Fool งวดนี้บอกได้เลยว่า2เด่นนะคะลองดูมากๆนะแล้วก็งวดนี้นะคะเขาบอกว่า The Fool เขาบอกว่ากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงให้ลองดูนะคะแล้วก็ติดเลข0เข้าไปร่วมด้วยเนาะก็จะทำให้เจ้าชะตามีโชคลาภเกิดขึ้นมาได้เนาะให้ระวังเลขตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ลันล้าชิลๆสบายๆไม่เคยยึดติดไม่เคยแบบ เอาอะไรมาหนักหัวตัวเองอะค่ะนะคะเป็นคนปล่อยวางได้เก่งนะคะเป็นคนกล้าเสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีด้วยละกันเนาะต่อไปค่ะคนวันอังคาร30 32 33 37 80นะคะได้ไพ่ของคำว่า The Star เจ้าชะตาจะมีเกี่ยวกับเรื่องยศชื่อเสียงโด่งดังเกิดขึ้นเป็นที่ยอมรับได้เช่นเดียวกันนะคะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงจากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งและเกิดความโด่งดังเกิดขึ้นได้ไหมได้ค่ะขอแสดงความดีใจด้วยแล้วก็โชคลาภให้เน้นเลข1กับเลข7เข้าไปร่วมด้วยนะคะต่อไปค่ะคนวันพุธ 40 42 44 47 แล้วก็ 94 ค่ะ ได้ไพ่ของคำว่า Emperor เขาบอกว่าช่วงนี้คนวันพุธจะเป็นช่วงของการที่อาจจะรับภาระหนัก มีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจหลายๆเรื่องเข้ามานะคะ ต้องใช้ความคิดอย่างมากๆ แล้วเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยไว้วางใจใคร ให้ใครทำหรือทำอะไรก็ตาม ต้องไปติดตามผล กลัวการผิดพลาดนั่นเองนะคะ เป็นคนใจร้อนไหมใจร้อนค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะเหมือนไฟลนก้น <laughs> อะไรอย่างนั้นเลยนะคะ ก็คนวันพุธติดเลข4เข้าไปร่วมด้วยกันแล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะ คนวันพฤหัส 50 55 56 58 แล้วก็ 59 นะคะ ได้ไพ่ของคำว่า Hierophant เนอะก็เลยบ่งบอกว่าคนวันพฤหัสช่วงนี้จะมีลาภก้อนโตอันแน่นะคะ ระวังเรื่องของโชคลาภเข้ามาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เขาบอกว่าคนพฤหัสเป็นคนเก่งคนฉลาดนะคะ เป็นคนเหมือนคนสองบุคลิกค่ะนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์เข้าไปร่วมด้วยนะคะ แต่เรื่องความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังนะคะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะ ก็ปล่อยวางมั่งอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องของการเสี่ยงโชคติดเลข2เข้าไปร่วมแล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะ คนวันศุกร์ 60 61 62 63 แล้วก็ 98 ค่ะ ได้ไพ่ของคำว่า The Hangman นะคะอ๋ออย่าลืมนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะ เขาบอกว่าช่วงนี้ระวังปัญหาเรื่องหนี้สินความพันพัวปัญหาต่างๆที่สะสมมานานหนี้สินต่างๆความสุขภาพที่ไม่แข็งแรงโดยเฉพาะหัวเข่าให้ระวังมากๆนะคะ ถามว่าอีกหน่อยจะผ่านพ้นได้ไหมผ่านพ้นได้ค่ะ แต่ต้องใช้ระยะเวลานะคะ ประมาณนั้นให้ระวังด้วยเนาะใครที่เป็นคดีความยังไงก็ให้ระวังเรื่องคุกกับตารางด้วยนะคะ แล้วก็ติดเลข1กับเลข2เข้าไปร่วมด้วยค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะคนวันเสาร์70 71 76 78 แล้วก็ 79 นะคะ ได้ไพ่ของคำว่า Strength เขาบอกว่าช่วงนี้คนวันเสาร์อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมีอำนาจบารมีนะคะ ยิ่งใหญ่ไพศาล <laughs> นะคะ คนยำเกรงได้ไหมได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ จะประสบความสำเร็จได้ไหมได้เช่นเดียวกันเนาะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นมากนะคะ แล้วก็ คนถ้าจะเสี่ยงโชคอาจารย์แนะนำให้ติดเลข8เข้าไปร่วมด้วยละกันนะคะแคปหน้าจอละกันค่ะ1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคค่ะ น่าจะทันเนอะโอเค ขออนุญาตวางนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็คิดอะไรหวังอะไรสมดังความปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ก็ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ทุกคนมีความสุขรวยๆเฮงๆค่ะ จะปีใหม่แล้วดูแลสุขภาพมากๆ หน้าหนาวเข้ามาเยือนแล้วระวังเรื่องสุขภาพเข้าไปร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ แจ้งข่าวนะคะ เพราะบางท่านอาจจะ ดูช่องนี้ไม่ได้ดูช่องนี้ เพราะ อาจารย์รู้ได้อย่างไรล่ะ ก็ยอดคนติดตามมันไม่เท่ากัน <laughs> นะคะก็แนะนำอย่างนี้ค่ะให้ ตั้งแต่ปีไหนเป็นต้นไปอะค่ะ คลิปของเลขเด็ดตาทิพย์กับคลิปของพ่วงเพชรนะคะจะลงช้ากว่าปกตินะคะคลิปอื่นลงปกติแล้วค่ะลงเหมือนเดิมเนาะแต่คลิปเลขเด็ดตาทิพย์กับอันเนี้ยจะลงช้านิดหนึ่งนะคะเช่น หวยออกวันพรุ่งนี้ อาจารย์จะลงคลิปให้วันนี้แต่กลุ่มของ VP จะได้ชมพร้อมกับคลิปอื่นๆไปร่วมกันค่ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะคะประมาณนั้นเลยเนาะโอเคค่ะอาจจะใช้เวลาเยอะและอาจารย์อาจจะต้องบายนะคะไปก่อนค่ะนะแล้วก็พบกันใหม่กับครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะแล้วก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าพวกเรามาแล้วนะคะจะได้ไม่พลาดการติดตามเนาะวันนี้จะต้องสวีดัสสวัสดีค่ะบ๊ายบาย